สวัสดีครับผมธนกร สินเกษม นายกสมาคมโหรแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์ชีวิตของคนเรานะครับได้ถูกกำหนดมาแล้ว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ สิบเปอร์เซ็นต์ นั้นพวกเราต้องแสวงหาเอาเองนะครับ เช่นตั้งชื่อให้ถูกต้องนะครับ วางฮวงจุ้ยบ้านให้ดี นะและที่สำคัญต้องรู้ฤกษ์ยามที่ดีจะทำอะไรนั้น ถ้าเราได้วันที่ดีวันฤกษ์ยามที่ดีนั้นก็จะพบความสำเร็จ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้ได้มีวันที่ดีๆหลายวันในแต่ละเดือนดังต่อไปนี้ครับ ในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มีวันดีเป็นมงคล ห้า วันดังนี้ครับ วันเสาร์ที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ฤกษ์วันนี้ฤกษ์ล่างเป็นวันปลอด คือปลอดทั้งดีและไม่ดีเป็นวันกลางๆดังนั้นวันนี้จึงสามารถประกอบการมงคลได้ครับ วันอาทิตย์ที่ เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ฤกษ์วันนี้ดีเยี่ยมนะครับฤกษ์ล่างเป็นวันฟูทำการมงคลใดๆก็จะเจริญรุ่งเรือง ดีถีเรียงหมอนคู่สมรสอยู่ด้วยกันจนแก่เฒ่า ดังนั้นวันนี้จึงสามารถประกอบการมงคลได้ครับ วันต่อไปคือวันอาทิตย์ที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ฤกษ์วันนี้ฤกษ์ล่างเป็นวันปลอดคือปลอดทั้งดีและไม่ดีเป็นวันกลางๆดังนั้นวันนี้จึงสามารถประกอบการมงคลได้ครับ วันต่อไปคือวันพุธที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ฤกษ์วันนี้นะฮะฤกษ์ล่างเป็นวันจม โบราณเนี่ยเขาใช้ในการเดินเรือนะครับ ถ้าผู้ใช้ฤกษ์วันนี้ไม่เดินทางทางเรือก็จะไม่มีปัญหาใดๆแต่ทางกระโยกเป็นวันธงชัยคือวันชัยชนะดังนั้นวันนี้จึงสามารถประกอบการมงคลได้ครับวันต่อไปคือวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ฤกษ์วันนี้ดีเยี่ยมนะครับฤกษ์ล่างเป็นวันมหาสิทธิโชคคือความสำเร็จสมปรารถนาอย่างยิ่งใหญ่ และเป็นวันลอยทำการมงคลใดๆก็จะสะดวกรวดเร็วไม่มีอะไรติดขัดดังนั้นวันนี้จึงสามารถประกอบการมงคลได้ครับ สำหรับฤกษ์ดีในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ก็มีเพียงแค่นี้ครับ